ไพ่อยากบอกอะไรสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ ไพ่ได้บอกมาว่าตัวคุณเองนะในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของความท้ออยู่บ้างมันรู้สึกอ่อนเพลียทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ เพราะฉะนั้นตัวคุณเองต้องรักษาสุขภาพในขณะเดียวกันการทำบุญสวดมนต์ไหว้พระสม่ำเสมอ ก็จะนำโอกาสดีๆและความอุดมสมบูรณ์มาให้ชีวิตของคุณนะคะ คุณเองการคิดดีทำดีบุญกุศลที่คุณได้ทำมานั้นนะคะทำให้คุณมีความแคล้วคลาดปลอดภัยไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรก็ตาม เหมือนคนดีผีคุ้มคนดีเทวดาปกปักรักษาคุ้มครอง ในช่วงนี้อาจจะมีสิ่งที่ทำให้คุณอึดอัดอยู่บ้าง บางทีคุณก็รู้สึกหมองเศร้าด้วยหาสาเหตุไม่ได้ เพราะฉะนั้นขอให้คุณทำบุญอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ การทำบุญทำทานจะช่วยให้วิกฤตต่างๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทำให้คุณมีโอกาสดีๆเข้ามา มีโชคลาภเงินทอง แต่ในขณะที่คุณทำบุญคุณไม่ต้องคาดหวังอะไร ให้คุณทำจิตใจสบายๆ และสร้างบุญกุศลในสิ่งที่สมควร แล้วก็ที่ทำให้ไม่ทุกข์ใจ มันสะสมเสบียงบุญไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้ในชีวิตค่ะ ขอให้คุณโชคดี มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ถ้าเป็นดวงของคุณน้อมรับเอาไว้นะคะ